เขาเนี่ยจำลองนะครับการวิเคราะห์ใบหูมากกว่า 10,000 รายการเลยนะครับ ถึงเขาจะทำโค้งมันเป็นอย่างนี้ได้ นี่เป็นนวัตกรรมที่หัวเว่ยใส่มานะครับ การออกแบบสามเหลี่ยมที่ลงตัว 140 องศา
Party pink, you know what I need. Don't think, let's not disagree. Up on the hill, we can do what we feel like. All night.
สวัสดีครับ คุณผู้ชมวันนี้มาพบกับการรีวิว HUAWEI FreeArc หรือ FreeArc นะครับ เป็นหูฟัง Open Bud รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Huawei และผมคิดว่าน่าจะเป็นรุ่นที่ขายดีตาม gadget อื่นๆของ Huawei ในตลาดตอนนี้ ซึ่งน่าจะแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า gadget ของ Huawei เนี่ยในจีนก็ขายดีมาก ยิ่งเป็นตัว smart band smart watch ในอันดับหนึ่งนะครับเพราะว่ามันแม่นมันราคาไม่สูง มันทนหูฟังก็เช่นเดียวกันในกลุ่มเนี่ยถูกพูดถึงกันเยอะมากบางตัวเนี่ยโอ้โห ANC มันโหดนู่นนี่นั่น ตัวนี้ออกแบบมาสมกับการรอคอยและช่วงนี้ผมบ้าหูฟังที่เป็น Open Bud หรือ Clip On คลิปที่แล้วผมเทียบให้ 6 รุ่นนะครับในราคาที่ไม่เยอะมากนะครับพันกว่าบาท ในไม่กี่วันที่ผ่านมาผมก็รีวิวลูกพี่ลูกน้องของเขาก็คือ Honor คือช่วงนี้ผมบ้ามาก ผมบ้าตั้งแต่ Huawei FreeClip และไอ้ที่หนีบหูนะตัวนี้ก็มีจุดเด่นของเขา ราคาของเขาเนี่ยเปิดมา 3,990 บาทครับมีขายทั้งหมด 3 สีมีสีดำสีเขียวก็จะออกอ่อนๆหน่อย ตัวนี้ก็เป็นสีเทานะครับจะเป็นพรีเมียมหน่อย จะเหมาะกับเรา สีเทาก็จะใส่ได้ทุกสีแหละ สีดำก็ใส่กับชุดกีฬานู่นนี่ได้ อันนี้จะเป็นแฟชั่นหน่อยนะ แต่งตัวแฟชั่นอะไรก็ใส่ได้นะครับตัวนี้ จุดเด่นๆของเขาเลยนะครับ ข้อแรกเลย การออกแบบของเขาเนี่ยจะมีจุดถ่วงน้ำหนัก หรือกระจายน้ำหนัก 3 จุดด้วยกันนะครับ 1 2 3 นะครับ ซึ่งมันจะทำให้กระจายน้ำหนักได้อย่างเหมาะสมนะครับ มันเป็นนวัตกรรมของแรงโน้มถ่วงเลยนะ มันจะรองรับการกระจายน้ำหนัก ตลอดเวลาที่ใช้มาครับ มันจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นภาระของหูส่วนบน ตรงติ่งหรือตรงแบบก้านหูอะไรเงี้ย มันจะไม่ค่อยเจ็บเลย คือมัน comfort ซึ่งในตลาดจะมีแค่ 2 จุดในการรองรับน้ำหนักนะหูเว่ยบอกให้มา 3 เลยนะครับ แล้วก็ทำการกระจายน้ำหนักมาได้อย่างสมดุลทำให้เวลาใส่เนี่ยมัน comfort มันสบายยิ่งขึ้น แล้วมันก็นุ่มนิ่มด้วย ใส่สบาย กันละอองน้ำละอองฝุ่น IP57 นะครับ ข้อที่ 2 ครับ เสียงดีเสียงกลางก็ดีนะครับ เวลาเราคุยโทรศัพท์เนี่ยเสียงมันจะแบบไม่แสบหูเลยนะครับ ข้อที่ 3 มีระบบการสั่งการแบบสัมผัสนะครับ ไม่ว่าจะ touch หรือว่าจะ swipe ก็ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่าในแอปพลิเคชันได้ด้วย ว่าจะเอาเป็นฟังก์ชันไหนฟีเจอร์ไหนตั้งได้หมดเลยนะครับข้อที่ 4 ครับ ใช้งานได้ทั้ง iOS Android และ Windows นะครับ เชื่อมต่อได้ง่ายๆ แล้วก็รองรับการชาร์จไว 10 นาทีจะใช้งานได้อีก 3 ชั่วโมงเลยทีเดียว โอเค เรามาดูสเปคกันคร่าวๆเลยครับ คุณผู้ชมนะฮะ ตัวนี้เป็นเคสของเขานะครับ วัสดุทำมาดีมากนะครับย้ำว่าดีมาก ใครจะว่าอวยไปจับเครื่องจริงนะครับ ตั้งแต่ราคา 600 เนี่ย เรื่อง material เนี่ยผมให้มันดีมากอยู่แล้ว ไม่เถียงดีจริง มันเหมือนเป็นโพลีคาร์บอเนตธรรมดานะ แต่มันจะมีความนุ่มๆอ่ะ มันนุ่มมืออ่ะ หาว่าอวยไม่เป็นไรครับ ผมเทียบมาหมดแล้วเลยราคานี้ เปิดออกมาครับ ตัวนี้มันก็จะมีตัวที่แบบแท่นปิดให้มันแน่นอ่ะ ซึ่งมันก็จะหนีบขาตัวนี้อยู่นะครับ มันก็จะเป็นวัสดุเหมือนสาย สายชาร์จที่มันนุ่มๆอ่ะบอกไม่ถูกพูดไปก็ว่าอวยประมาณนี้คือวัสดุมันค่อนข้างดีครับแล้วก็ ตัวน้ำหนักเนี่ยมันตกข้างละ 8.9 กรัมก็ไม่ได้เบามากเท่าไหร่หรอกนะครับแล้วก็เคส 67 กรัมแล้วก็เขาจะมีเทคโนโลยีในตัวหูฟังเนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีการตัดเสียงรบกวนจากการโทรนะครับเอฟเฟกต์พวกนี้แล้วก็ไมค์มันชัดสุดๆเลยครับยกเว้นสถานการณ์ที่ฝนตกนะเดี๋ยวเราไป test กันดูว่าเป็นยังไงแต่เขาบอกว่าไมค์มันตัดเสียงลมได้ดีครับดีเกินราคาครับคุณผู้ชม driver ความไวสูงครับ 17 มิลลิเมตรและ 12 มิลลิเมตรนะครับข้างละนะข้างละ 17 และ 12 มิลลิเมตรบลูทูธเป็น 5.2 ไม่ได้ใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็การทำ delay หรือค่า latency เนี่ยก็ถือว่าดีเราไม่ต้องดูที่ตัวเลขเท่าไหร่นะเราดูที่ผลลัพธ์เท่านั้นนะครับรองรับ IP 57 นะครับใส่ออกกำลังกายได้เหงื่อออกได้ถ้ามีสาวๆเช็ดเหงื่อให้ก็ดีนะฮะความจุแบตเตอรี่นะครับมี 55 มิลลิแอมของแต่ละตัวเลยนะครับซึ่งก็ถือว่าแบตอึดพอสมควรนะครับเพราะมันต้องใช้กำลังขับที่ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็ตัวเคสเนี่ยมี 510 มิลลิแอมนะใช้เวลาในการชาร์จนะครับ 40 นาทีสำหรับตัว earbud เนี่ยใส่เข้าไปเนี่ย 40 นาที มันจะใส่ลักษณะนี้ทับกัน แล้วก็ตัวเคสเนี่ยประมาณ 60 นาทีนะครับแต่ก็ชาร์จ 10 นาทีเนี่ยใช้ได้ถึง 3 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับอายุการใช้งานของหูฟังก็คือ 7 ชั่วโมงนะสำหรับตัวหูฟัง แล้วก็ถ้ารวมเคสแล้วเนี่ย28 ชั่วโมงนะครับถ้าเป็นการโทรด้วยเสียงเนี่ย5 ชั่วโมงสำหรับการชาร์จจนเต็มเนาะแล้วก็ถ้าโทรอย่างเดียวเนี่ย20 ชั่วโมงหมดนี่เลย ทีนี้เรามาดูดีไซน์ครับทรงเคสเขาจะประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเราเทียบกับ Pura P70 นะครับ มันสีประมาณนี้นะฮะเราก็ทำมามันก็จะประมาณนี้ประมาณสัก 3 เครื่องติดกันอ่ะ แต่ว่ามันก็จะเป็นทรงแบบนี้ใส่ในกระเป๋าได้ลื่นไหลดี แต่ว่า feeling มันดีอ่ะคืองานประกอบมันดี เขาใส่ใจ detail เล็กๆนะในการทำพวกนี้ให้มันยืดหยุ่นมันเป็นคล้ายๆยางพลาสติกในการทับตัวขาของหูฟังตรงนี้นะครับ ไม่ให้มันมีเสียงแบบนี้เวลาเราใช้งานทั่วไปไงเห็นไหมเนี่ยเขย่าแรงๆครับนี่เขย่าแรงๆเลยนะเนี่ย คือการดีไซน์ผมว่าเขาค่อนข้างใส่ใจนะ คือผมอวยเรื่องนี้ดีกว่าอะพวก material ต่างๆเนี่ยเขาทำมาดีจริงนะฮะ ทีนี้มาดูตัวของหูฟังนะครับ หรือตัว earbud มันนั่นแหละ หรือ Open Ear เรียกง่ายๆตัวหูฟังนะฮะ ออกมาเนี่ยเขาเรียกว่า Iconic C Bridge สะพานตัว C นั่นเองนะครับ ที่เป็นตัวแบบนี้ เห็นไหมเนี่ยสะพานตัว C นะครับเขาเนี่ยจำลองนะครับการวิเคราะห์ใบหูมากกว่า 10,000 ข้อมูลเลย 10,000 รายการเลยนะครับ ถึงเขาจะทำโค้งมันเป็นอย่างนี้ได้ เพราะว่ามันต้องใส่ในหลาย ๆ คนเป็นยูนิเซ็กอะผู้หญิงผู้ชาย อายุน้อยอายุมากอะไรเงี้ยใส่เข้าไปนะครับ เป็น Super Secure Fit นะฮะการออกแบบสามเหลี่ยมที่ลงตัว 140 องศา มันทำให้การกระจายน้ำหนักเนี่ยเหมาะสมนะครับ นี่เป็นนวัตกรรมที่หัวเว่ยใส่มานะครับ เป็นนวัตกรรมสมดุลแรงโน้มถ่วงนะครับ โอ้โห การดีไซน์หูฟังราคา 3,900 ยังไม่รวมโค้ดลดเนี่ยขนาดนี้เลยนะฮะ อย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรืออะไรเนี่ยเขาทำมาแบบดีไซน์ดี แล้วก็ดีไซน์เป็นโค้งรูปตัว S เลยนะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นทรงหยดน้ำเนาะสวมใส่สบาย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้อัลลอยคืนรูปนะครับ 0.7 มิลลิเมตรบวกซิลิโคนเหลวที่ปกปิดได้อีก 11.5% เหมาะสำหรับผิวหนังตั้งแต่ตัว Band Fit ละเขาใช้ fluoroelastomer ฟังไม่ทันใช่ไหม fluoroelastomer นะฮะตัวนี้ก็เช่นเดียวกันเขาก็จะลดทอนความเสียดสี ลดทอนความระคายเคืองเวลาเราใส่แล้วออกกำลังกาย ซึ่งผมใส่ออกกำลังกายมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วครับใส่ทุกวันวันที่ผมโพสต์ลงอะผมใส่รองเท้ายางวิ่งเนี่ยผมก็ใส่หูฟังตัวนี้วิ่งไปด้วย คือผมจะค่อนข้างจะซีเรียสในการใช้จริงนะผมยังไม่เจออาการแพ้หรืออาการที่มันดันมันเสียดสีจนเป็นรอยแดง ผมใส่ประมาณออกกำลังกายวันละชั่วโมงนะครับผมต้องบอกก่อนนอกนั้นผมก็ใส่เดินปกติทั่วไป แต่ถ้าออกกำลังกายโดยหนักหน่วงแล้วมันเสียดสีเยอะหรือว่าใบหูหรือมีการแบบแนบชิดที่มันมากในลักษณะของหูที่ต่างกันนี่ผมไม่แน่ใจนะฮะแต่สำหรับผมผมยังไม่โดน และตัวนี้เขาบอกว่าผ่านการทดลองในห้องทดลองนะ ทดสอบการดัดงอมากกว่า 20,000 ครั้งอะดัดอย่างเงี้ย ซึ่งเวลาเราดัดครับดูฮะมันจะคืนรูปนี่เห็นไหม มันจะคืนรูปเดิมแบบนี้ นี่มันจะคืนรูปโดมรูปโดมปกรณ์ลำไม่ใช่รูปเดิมนะฮะแล้วคุณดูนะครับนี่คือหูฟังด้าน L เขาจะสกรีนมันเนี้ยนี่คือ driver อยู่ข้างในนะนี่เป็นที่เสียงจะเปล่งออกมานะครับนี่เป็นตัวชาร์จตรงนี้เห็นไหม นี่ตัวชาร์จตรงนี้ 2 อันนะครับ แล้วก็พลิกเข้ามาด้านหน้านะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นวงแหวนโลโก้ metallic นะครับ กระบวนการ PPVD นะครับ ระดับเรือธง สเปรย์ 6 ชั้น และเคลือบอีก 5 ชั้น แล้วก็ตัวนี้รองรับ IP57 อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะครับ การกันกระเด็นกระเซ็นน้ำเหงื่อฝนเล็กน้อย แต่จะไม่รองรับการว่ายน้ำอาบน้ำหรือซาวน่า ใส่ซาวน่าระวังนิดนึงนะครับ แล้วก็สิ่งที่หัวเว่ยถนัดคือเรื่องสัญญาณถูกไหมไม่ว่าจะเป็น 5G Bluetooth หรือว่าการทำลด delay อะไรก็ตามแต่เถอะ ในราคาหูฟังที่ไม่แพงก็ delay น้อย ตัวนี้นะครับใส่สัญญาณที่เป็นการเสถียรเป็นพิเศษในระยะการเชื่อมต่อแบบไกลเลย แต่ผมใส่แค่ใกล้ๆมือถือแค่นี้ผมก็ไม่อยากให้ใครจับมือถือผมแล้วอ่ะ ทีนี้เรามาฟังเสียงกันครับ driver ที่มีความไวสูงนะครับ ขนาด 17คูณ12มิลลิเมตรเป็น driver ที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มของ Open Ear เลยนะ ให้เสียงที่ชัดเจนนะครับ ให้ระดับเสียงที่ดังกว่าในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงรบกวน เวลามันใส่มันจะใส่อย่างนี้นะครับ มันใส่ง่ายๆนะครับ มาอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ใส่อย่างนี้เลยครับ นี่ เป็นอย่างนี้นะ มันจะเป็นรูปทรงแบบนี้เลยนะครับ หล่อเหลาเอาการซะเหลือเกินนะ แล้วเสียงมันค่อนข้างจะใกล้ชิดหูครับ ซึ่งมันจะมีความดังที่ค่อนข้างดีครับ ปรับครึ่งหนึ่งคือเสียงดัง แล้วก็มันจะฟังได้ดีกว่าพวก free clip หรือเป็น clip on ที่มีระยะห่างจากหูอีกนิดหนึ่ง คือตัวนี้เนี่ยเสียงมันจะโดนยิงเข้าแล้วเราจะฟังได้ค่อนข้างชัดเจนครับ ยิ่งเป็นเสียงกลางแล้วก็เสียงเบสที่เป็น punchy เล็กๆอ่ะต่อยจุกเล็กๆอ่ะตุกตุกตุกแต่ไม่ได้แบบเบสมาเป็นลูกเป็นมวลใหญ่นะ คือก็ต้องเข้าใจลักษณะของหูฟังว่าเป็น open bud นะครับ แต่เสียงมันก็เกินราคาอยู่แล้วของหัวเว่ยมันออกเสียงผู้ดี เสียงนุ่มๆ โทนอุ่นๆ หน่อยๆ นะครับ เสียงกลางก็จะมาดี ฉะนั้นคุณจะฟังพอดแคสต์หรือคุณจะคุยโทรศัพท์นานๆ ซึ่งเขาออกแบบมาเป็นแนวนี้แหละ เขาทำไมมาชัดใช่ไหมไมค์มาชัดทุกสถานการณ์เลย ยกเว้นฝนตกเดี๋ยวไปดูไมค์นะ แต่เวลาเราใช้คุยงานอย่างเงี้ยเราสามารถหนีบหูเงี้ยทั้งวันได้เลยครับหนีบทั้งวันคนโทรเข้าเราก็กดรับสายก็แค่คลิกหนึ่งทีเนี่ยรับสายนะครับหรือ จะไปตั้งปฏิเสธสายหรือยังไงก็ตามแต่มันตั้งได้ในแอปพลิเคชันนะครับ ปกติเราขึ้นเครื่องบินเนี่ยเราใส่หูฟังประเภท earbud เราก็กลัวหูฟังมันหล่นใช่ไหมพอหล่นเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเรียกแอร์แล้วเราเรียกบ่อยเพราะแอร์น่ารักอีกเรียกแอร์มาเก็บให้ บางทีเนี่ยเราฟังระหว่างเราบินเราบินไกลๆ10 ชั่วโมงเนี่ยฟังปุ๊บไปโดนเสื้อโดนอะไรเงี้ยหูฟังไงหูฟังตกต้องไปงมหา แล้วถ้าจะพกแบบครอบหูมันก็จะใหญ่เนาะหูฟังกับข้อหูมันก็จะใหญ่แล้วมันอาจจะแบบเทอะทะเวลาเราเก็บใส่กระเป๋า แต่ตัวนี้ครับมันพกแค่ตรงนี้ใส่กระเป๋ากางเกงแล้วก็หยิบขึ้นมาฟังหล่อๆแบบนี้ มันก็ฟังได้ คือมันมีเสียงเครื่องบินเข้าแหละ แต่มันก็ดีกว่าการที่มันเป็น clip-on แบบนี้นี่คือตอบสนองแบบมันทำระหว่างกึ่งกลาง แล้วเสียงที่มันเข้าอ่ะคุณปรับประมาณสัก 70-80%มันยังโอเคอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณปรับสุดๆอ่ะ สำหรับผมยังไม่โอเคครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นปกติของหูฟัง Open Ear เสียงเบสมันจะเบลอ แล้วก็เสียงแหลมมันจะโดนดันขึ้นสูง แต่ว่าด้วยความที่เสียงแหลมตัวนี้มันไม่ได้มีเท่าเหมือนพวก FreeClip มันจะไม่ได้แหลมใสปลายเป็นประกายอะไรไม่เป็นอย่างนั้น แต่ก็ปลายของเสียงแหลมจะได้ยินอยู่บ้างนะครับ นุ่มๆ อุ่นๆ หน่อยนะฮะอาจจะไม่ได้มีแบบเสียงแหลมใสเคลียร์ไม่ใช่ประมาณนั้น ทั้งที่ปรับแล้วก็ตามนะ ถ้าใครที่เน้นแบบเนี้ยอาจจะไม่ได้เหมาะ แต่ผมต้องบอกก่อนว่าจุดประสงค์ของหูฟัง Open Ear ของ Huawei ที่ทำออกมาเนี่ยเพื่อให้ใส่ไปในชีวิตประจำวันทุกไลฟ์สไตล์เลย จะไปทำงานก็ใส่นี้ไปเข้ารถขึ้นเครื่องบินนู่นนี่ไม่ต้องพกไปหลายอันครับ ตัวเดียวมันอาจจะไม่ได้กันเสียงจากภายนอกเท่า in-ear อะไรเท่าไหร่ แต่มันได้ความสะดวก มันอาจจะต้องเปิดเสียงดังสู้เสียงเจ็ต เพราะว่าเสียงเจ็ตเนี่ยมันมีระดับอยู่ประมาณ 80 dB ถึงประมาณ 85 dB ประมาณเนี้ยเสียงในห้องโดยสาร ซึ่งนี้มันก็สามารถที่จะแข่งได้ สมมติว่าคุณดูหนังในเครื่องบินเนี่ยมันก็ได้ยินนะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้เปิดเต็ม เปิดเต็มเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ เสียงมันพร่าพอสมควรนะครับ ซึ่งมันเป็นปกติของ Open Ear นะครับ แล้วเชื่อมต่อไวนะครับ ใช้แอป AI Live เข้ามา แอปใช้ง่ายเชื่อมต่อเร็วและเสถียรนะครับ มีประมาณนี้เนี่ยผมเชื่อมต่อหูฟังไว้ใน FreeClip เนี่ย กดเข้ามาครับ นี่มันก็จะมีให้บอกนะครับว่าผมเชื่อมต่อ iPhone ไว้นู่นนี่นั่นนะครับเนี่ยข้อดีอีกอย่างหนึ่งหรือข้อพิจารณาของมันก็คือว่าเอฟเฟกเสียงมันมีให้น้อยนะครับ preset มันคุณจะต้องมา custom เอาเอง แล้วก็คุณสามารถ custom นะครับย่าน 60 Hz ถึง 16K Hz ได้เลยนะครับ ก็ตั้งแต่ย่านต่ำไปย่านสูงเนี่ยคุณก็ config ได้นะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนักหรอก มันไม่ได้เหมือนหูฟังที่มันเป็น earbud หรือ in-ear แต่ว่ามันก็ช่วยได้นิดหน่อย อย่างตัวนี้เนี่ยถ้าเราปรับเป็นค่าเริ่มต้นเนี่ยเสียงมันค่อนข้างจะแฟลตนะครับ ก็คือมาเป็นหน้ากระดานอะแต่ถ้าเราปรับเป็นเอฟเฟกเนี่ยผมปรับเอฟเฟกเป็นแบบนี้ผมก็จะลดกลางลงนะครับ เพิ่มเบสนิดนึงให้มันรู้สึกว่ามีมวลมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็เพิ่มแหลม เพราะว่าผมชอบฟังแหลม เพลงลูกทุ่ง เสียงร้องผู้หญิง The Weeknd ที่มันเป็นเสียงระยิบระยับ อยากได้ยินเสียงผู้หญิงร้องอะไรเงี้ย ก็จะไปปรับเสียงแหลมขึ้น เสียงเนี่ยจะเป็นเบสมันจะแบบมีมวลเล็กๆนะครับ ไม่เยอะไม่ใหญ่ ถ้าจะคาดหวังว่าเฮ้ยเบสจะต้องมาเป็นลูกไม่มาเป็นลูก จะเป็นแบบออกกลางๆนะครับเบสลูกเล็กถึงกลางเก็บดีนะครับ punchy เล็กๆ คือชกปึกๆเล็กๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดฟังเพลงที่มันเน้นเบสจริงๆ มันก็มีมาให้อยู่เหมือนกันนะครับแต่เสียงกลางอ่ะดีมากครับผมชอบเลย เพราะว่าผมเอาหูฟังตัวนี้เช็คคลิปประจำเลย ทุกวันเวลาผมเอาไปเดินชั่วโมงหนึ่งเนี่ยผมไปลองออกกำลังกาย ผมเช็คคลิปได้เลย เสียงเนี่ยมันมีความเป็นกลางอ่ะสามารถเช็คคลิปเช็คเสียงไมค์ได้ เสียงกลางมันก็โอเคดีนะครับนุ่มๆ ฟังเพลงที่เป็นพ็อปอ่ะจะดีมาก แต่ถ้าเป็นร็อกเป็นอะไรเงี้ยถ้าเกิดคุณคาดหวังแหลมเสียงสายอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้แบบถึงขนาดนั้น รายละเอียดปลายเสียงเลยไม่ได้แบบแหลมใสเคลียร์ขนาดนั้น เป็นเสียงกลางฟังได้เรื่อยๆ ฟังได้นานๆนะครับเอาเป็นว่าเสียงมันดีครับแต่ต้องให้เหมาะกับที่ฟัง ซึ่งวัตถุประสงค์ของเขาก็ชัดเจนครับ เอาไปออกกำลังกาย เอาไป activity ทั้งวัน เอาไปคุยโทรศัพท์ ซึ่งเวลาเราคุยโทรศัพท์นี่คือข้อดีของมันคือเสียงกลางมันดี เราจะไม่เสียดหูเวลาฝั่งตรงข้ามคุยมา เพราะว่าเราไม่รู้หรอกเขาใช้รุ่นนู้นรุ่นนี้รุ่นนั้นนะครับ คุยมาเนี่ยเสียง environment ของเขาเนี่ยเสียงแหลมเสียงอะไรเข้ามาเสียดหูเราเนี่ยคุยได้แป๊บเดียว ตัวนี้คุยได้นานๆเลย เพราะว่าเสียงกลางมันออกมาดี ก็ไปปรับในแอปพลิเคชันเอานะครับ แหลมใสเนี่ยขึ้นมาได้บ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นข้อพิจารณาอย่างหนึ่งนะ ผมไม่ใช่ข้อติบางคนแบบฟัง default เดิมๆเนี่ย equalizer มันมีให้น้อยนะครับ นี่มีคำสั่งเสียง แล้วก็มีการควบคุมท่าทางการสัมผัสที่ผมบอกไว้ว่าสามารถตั้งค่าได้นะครับ หูฟังเนี่ยจะเป็นแตะรับสายหรือปิดไปเลยก็ได้นะครับ ตัวหูฟังข้างซ้ายเนี่ย แตะเนี่ยจะเป็นอะไรเป็นเพลงต่อไปเป็นเพลงก่อนหน้าหรือไม่มีนี่คือแตะ2ครั้งนะครับ นี่ข้างขวาก็แตะ2ครั้งก็จะเหมือนกันนะครับ เพลงต่อไปเพลงก่อนหน้า หรือว่าไม่มีปิดไปหมดเลยก็ได้ แตะ3ครั้งเนี่ยจะเป็นเพลงต่อไปนะครับเซตเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นกดโฮค้างไว้เนี่ย ก็จะเป็นปฏิเสธสายหรือว่าปลุกคำสั่งเสียงนะครับ เราจะสั่งคำสั่งเสียง หรือว่าจะตั้งเป็นอย่างอื่นไม่มีละ อันนี้มีแค่คำสั่งเสียงกับปิดนะครับ ปฏิเสธสายกับปิด นะครับ ปัดนิ้วเนี่ยก็จะเป็นการปรับระดับเสียงนะครับนี่ หรือว่าเป็นเพลงก่อนหน้าก็ได้นะก็คือเราปรับนิ้วเลยปุ๊บเห็นไหมมันจะลดเสียงทันทีไหมเนี่ยลดปุ๊บปัดนิ้วลดปัดนิ้วลด การใช้งานก็ต้องมีจังหวะในการใช้นิดนึงไม่ใช่แบบเอ้ยจะลดก็ปัดเลยนะครับ คือจะต้องตั้งสติก่อนแล้วก็ปัด มันจะต้องใช้เขาเรียกว่าจังหวะนิดนึง นี่คือแอปพลิเคชันของเขานะครับ ต่อไปเป็นการ test ไมโครโฟน ผมบอกเลยว่าคุณจะต้องตะลึงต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 ึงแน่นอนนะครับ ไปชมกันเลยครับ
ทดสอบไมค์ของ HUAWEI FreeArc นะครับ เสียงค่อนข้างดีครับ คุยเสียงชัดเนื้อเสียงฟังได้ง่ายนะครับ นี่คือการคุยแบบปกติทั่วไปนะครับ ผมลองคุยหลายทีแล้ว คือฝั่งตรงข้ามเคลิ้มเสียงเรานุ่มนะครับ เสียงกลางมันทำได้ค่อนข้างดี มันจะไม่ค่อยแสบหูเท่าไหร่ครับ นี่คือเสียงของห้องปกติทั่วไปครับ มีเสียงแอร์
นี่คือเสียงจำลองของฝนตกหนักๆครับและดังมากๆเดี๋ยวจะฟังเสียงหัวกล้องก่อนนะครับไปที่เสียงหัวกล้องก่อนนะครับ แล้วก็ตัดมาของเสียงHUAWEI FreeArc นะครับดูว่าเป็นยังไงนะครับ
แล้วนี่คือเสียงของหัวเว่ยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเงียบแป๊บหนึ่งดูว่าปฏิกิริยาที่เขาทำต่อเสียงดังๆมันจะเป็นยังไงนะครับเงียบนะครับ นี่คือเสียงฝนตกดังๆหนักๆครับ
นี่คือการทดสอบเสียงไมโครโฟนนะครับระหว่างเรานั่งอยู่ร้านอาหารในห้างนะครับมีเสียงดังประมาณ70เดซิเบลขึ้นไปเลยครับ75นี่ขึ้นไปเลยครับถึง80ดูว่าเป็นยังไงนะครับ
สามารถคุยในร้านอาหารได้ไหม แล้วก็เดี๋ยวผมจะเงียบแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวตัดสลับไปเสียงหัวกล้องครับ แล้วเดี๋ยวตัดมาที่เสียงของหูฟังหัวเว่ยนะครับดูว่าจะสามารถคุยในห้างได้ดีแค่ไหนนะครับคุยงานคุยอะไรเงี้ยสามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้างหรือทำให้เสียงเราชัดแค่ไหนนะครับ นี่คือการทดสอบเสียงไมค์ลมนะครับที่เป่าหูนะครับ ในขณะที่ เราทำแบบนี้จะไม่มีเสียงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้ามาในหูเลยนะครับนั่นหมายถึงแสดงว่าตัวไมค์ได้รับการวางตำแหน่งไมค์ไว้ดีนะครับถ้าไมค์ได้รับแบบหลายๆตัวแล้วมันมีเสียงที่รับลมเข้ามันจะปุ๊บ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 ในหัวอันนี้มันไม่มีปุ๊บปุ๊บปุ๊บในหัวหมายถึงว่าเวลาเราฟังเสียงมาจากต้นทางอ่ะเราจะไม่มีเสียง ลมรบกวนเราที่มันปุ๊บปุ๊บปุ๊บในหูแต่ว่าต้นทางที่โทรมาเนี่ยเดี๋ยวฟังดูนะครับคุณผู้ชมต้องลองฟังดูว่าเสียงที่รับไปจากผมเนี่ยมันมีเสียงปุ๊บปุ๊บปุ๊บจากลมไหม
เนี่ยผมพูดเนี่ยลมพัดเต็มหน้านะครับว่าเสียงลมเสียงอะไรพวกนี้มันทำได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวผมจะอยู่นิ่งๆแล้วผมพูดนะครับ
สมมติว่าคุณนั่งมอไซค์นั่งซ้อนท้ายหรือว่าเดินชายหาดแล้วลมแรงๆแบบเนี้ยแต่ว่ามันคงจะไม่แรงแบบสม่ำเสมอขนาดนี้นะมันเป่าจนคอนแทคเลนส์ผมแห้งเลย นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการทดสอบเสียงไมโครโฟนผมว่าค่อนข้างทำได้ดีมากตามแบบฉบับของหัวเว่ยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องไมโครโฟนนะครับเดี๋ยวคุณฟังนะว่าพอใจเอาแค่ไหนนะครับผมประมาณนี้ครับ
เป็นยังไงบ้างครับคือตอนแรกอะผมไม่ได้ดูว่าเขาออกแบบมายังไงแต่ผมมาไปลองสถานการณ์ลมครับกลายเป็นว่าตั้งแต่ลองหูฟังมาเนี่ย เอาเป็นทรง open อย่างเงี้ยคุยกับเสียงลมดีที่สุดละ ตัวนี้ครับดีที่สุดเลยยกเว้นที่คุณเห็นถ้าเป็นฝนตกหนักๆเนี่ยมันจะต้องตัดเสียง environment ใช่ไหมมันจะมีอู้อี้บ้างเล็กน้อยแต่ว่ามันก็ยังได้ยินอยู่นะครับแต่พอเป็นเสียงที่อยู่ห้องปกติหรือไปอยู่ร้านอาหารหรือไปอยู่ในห้างที่มีเสียงดังแบบ75 dB ขึ้นหรือว่าเสียงลมที่ผมทดลองให้ดูครับมันแทบจะไม่ค่อยได้ยินซึ่งถ้าใครที่ติดตามเราดูหูฟังไม่ว่าจะเป็นทรง open อย่างนี้หรือทรงอื่นที่มีราคาสูงๆครับมันจะได้ยินเสียงลมเข้าหรือว่าเราสั่นหัวเนี่ยมันจะพุบๆๆแล้วผมใช้ condition เดียวกันหมดนะครับเบอร์เดียวกันของลมหมดเลยอันเนี้ยมันได้ยินน้อยมากคือปกติมันจะใช้การตัดเสียงลมพร้อมไปกับเสียงของเราใช่ไหมเนื้อมันจะหายแล้วมันก็จะได้ยินเสียงเราไม่ชัดแต่ตัวนี้เสียงมันชัดมาก แล้วผมก็มาดูครับเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์มาเพื่อการโทรที่ชัดเจน โดยเฉพาะการออกแบบต้านทานเสียงจากความเร็วลมครับช่วยลดเสียงลมได้ดีครับทำให้คุณภาพการโทรเนี่ยชัดเจนหัวเว่ยออกแบบมาเลยในหลายๆตัวเนี่ยเขาจะออกแบบไมค์ใช่ไหมบางตัวไมค์มีกี่ตัวก็ว่ากันไปอาจจะใส่ไมค์มาข้างหน้านู่นนี่นั่นบางตัวเนี่ยรับเสียงลมเข้ามาก่อนทำให้เราเสียสมาธิเวลาเราคุยกับต้นทางที่เขาโทรมาแล้วเสียงต้นทางโทรมาก็จะมาแจมกับเสียงพับๆๆเราทำให้เสียสมาธิคุยไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ตัวนี้นะครับเสียงลมที่เรายินนั้นน้อยจริงๆอันนี้ตบมือจริงๆครับ FreeArc เนี่ยดีมาก FreeArc นะฮะ เสียงไมค์เนี่ยหัวเว่ยขึ้นชื่อเลยมีตัวFreeBuds Pro เหมือนกันนะครับหรือแม้กระทั่งตัวราคาที่ไม่แรงตัวราคาคุ้มของเขาเนี่ย600-700เนี่ยหรือ 1,200 ไมค์ดีทุกตัวยิ่งราคาสูงยิ่งไมค์ดีครับแต่ถ้าเอาในสถานการณ์ที่คุยปกติคือไมค์ดีอยู่แล้วไมค์นี่ต้องยอมรับเลยครับว่าไมค์ดีจริง แต่ environment อื่นยังไม่ทดลองนะอย่างฝนอย่างงี้คุณจะเห็นว่ามันโดนตัดก็เป็นข้อพิจารณาข้อติหรือคุณรับได้แค่ไหนคุณลองดูนะครับเสียงฝนตกนั้นมันคือหนักจริงๆแล้วก็การเชื่อมต่อของ HUAWEI FreeArc เนี่ยครับสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้2เครื่องนะอย่างเช่นโทรศัพท์แท็บเล็ต PC หรือนาฬิกาเนี่ยสลับได้เลยระหว่างอุปกรณ์2เครื่องได้อย่างราบรื่นราบก้อยนะฮะไม่ว่าจะเป็น iOS Android หรือ Windows ก็ตามแต่นะเอาละครับมาสรุปหูฟัง HUAWEI FreeArc หรือเป็นทรง Open Ear กันนะครับในตอนนี้ครับเป็นหูฟังที่ใส่สบายอันดับต้นๆเลยครับคุณไปเกี่ยวเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนหูฟังมันติดหรือมีอะไรมาเกาะหูแล้วนะมันจะมีอะไรที่ไม่รู้แบบมาสะกิดหูเรานิดนึงแค่นั้นแล้วก็คนใส่แว่นนะผมลองใส่แว่นผมไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเขาจะเว้นช่องตรงนี้นิดนึงเนี่ยทำให้ขาแว่นเนี่ยติดกับเขาพอดีครับอันนี้มันแล้วแต่ปัจเจกคนคือบางคนเนี่ยอาจจะแบบทรงหูนู่นนี่นั่นแล้วอาจจะใส่แว่นแล้วอาจจะติดอันนี้ต้องไปลองดูในศูนย์ก่อนนะผมต้องบอกเลยว่าต้องไปลองดูในศูนย์ก่อนนะครับแต่สำหรับผมอ่ะผมใส่แว่นได้เพราะผมใส่แว่นอยู่ที่เป็นตัวลำโพงอยู่ซึ่งก็โอเคผมไปใส่ไปออกงานก็โอเคนะครับแต่ว่าเวลาใส่มันจะแบบดันตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะต้องดีดออกมาแต่ว่าของผมไม่มีปัญหาครับใส่เป็นชั่วโมงก็ยังไม่ได้มีแผลมีแบบการเสียดสีอะไรเพราะจุดรับน้ำหนักครับเขามี3จุดมากที่สุดในเรทราคานี้นะครับเป็นการออกแบบสามเหลี่ยมที่เหมาะสมที่สุดนะครับคือ140องศาแล้วก็การกระจายน้ำหนักนวัตกรรมแรงโน้มถ่วงอะไรของเขาเนี่ยดีแล้วก็เขาจำลองมาอย่างที่เขาบอกหมื่นรูปแบบรายการไปจับดูได้เลยครับวัสดุดีจริงครับใส่ออกกำลังกายสบายสุดๆแน่นอนครับผมใส่ออกทุกวัน7วันรวดแต่ผมแนะนำนี้ไปลองก่อนนะครับเพราะว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับแต่สำหรับผมผมพูดตามประสบการณ์การใช้งานของผมอ่ะผมชอบหูฟังตรงนี้แล้วผมซื้อมาโอ้แทบจะทุกอันแล้วอ่ะคุณดูได้คุณติดตามดูได้ผมจะชอบรีวิวคลิปเล็กๆคลิปสั้นๆลงเสียงกลางดีนะครับจะเหมาะการออกกำลังกายการคุยโทรศัพท์นานๆการฟังพอดแคสต์หรือเพลงทั่วไปเพลงพ็อปอะไรพวกนี้ร็อกก็อาจจะได้บ้างนะครับเพลงพ็อปเพลงคือมันฟังได้ทุกแนวเพลงเลยแต่มันอาจจะไม่ได้สุดแบบโอ้ขนาดนั้นเพราะมันเป็น Open Ear นะครับต้องเข้าใจก่อนแต่มันทำได้เกินที่คุณคาดแน่นอนคุณจะไม่คิดเลยว่าเสียงมันเข้ามาในหูได้ค่อนข้างจะเต็มที่แล้วไม่ต้องเปิดดังเปิด 50-80% โอเคข้อติอย่างหนึ่งคือเปิดดังสุดไม่ได้แต่ว่าถ้าเปิดดังสุดสำหรับการคุยโทรศัพท์โอเคอยู่แต่ถ้าเป็นฟังแล้วต้องการสุนทรียภาพมันจะไม่ได้ work ซึ่งมันจะเป็นประมาณนี้ Equalizer มันน้อยเกินไปนะครับสำหรับการปรับพวกนี้เนาะแล้วก็ไมค์ดี มาก คือเอาหลักๆครับชีวิตประจำวันนะครับ ซึ่งผมคิดว่าตัวนี้ผมน่าจะอวยไปอีกหลายเดือน น่าจะเป็นหูฟังที่ผมน่าจะติดตัว ขึ้นเครื่องบินก็จะใส่ตัวนี้แหละ เดินลงมาจากเครื่องบินก็จะใส่ตัวนี้แหละเพราะมันใส่สบายจริง ออกกำลังกายก็ใส่ตัวนี้ตัวเดียวจบไง เมื่อก่อนผมต้องพก FreeClip FreeBuds Pro แต่ว่ามันก็จะให้เสียงที่แตกต่างกันไง ใครต้องการสุดก็ ANC FreeBuds Pro มันก็เงียบกริบเลย แต่ว่าถ้าใครที่จะเดินตัวเบาแบบผมเนี่ย ตัวนี้ออกกำลังกายก็ตัวเดียวกัน คุยโทรศัพท์ก็ตัวเดียวกันเพราะไมค์มันชัด ขึ้นเครื่องบินก็ขึ้นได้ก็เสียงเร่งสู้ เสียงเจ็ตเอาไปฝึกเรียนภาษาอังกฤษ หรือว่าเอาไปดูหนังบนเครื่องบินก็เร่งสู้เลย ผมเอาตัวนี้ไปจบออกกำลังกายใช้ประจำวันคุยโทรศัพท์คุยงาน ไมค์ชัด ดูดีหรูหราเชื่อมต่อง่ายแอปเสถียรเสียงดี ข้อติข้อพิจารณาตามนี้นะครับ ตามปัจเจกแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันลองไปดูลองไปเล่น คุณอาจจะชอบเสียงหรือไม่ชอบเสียงยังไง บอกกันได้นะครับ ไปลองเล่นที่ช็อปของเว่ยน่าจะมีให้ลองลองไปใส่กันดูคุณน่าจะชอบเลย วัสดุแบบนี้นะครับ ราคา 3,990 บาท ถูกใจกรีดกราสปลื้มฟ้าแน่นอนนะครับสำหรับนี้ผมและ HUAWEI FreeArc หรือ FreeArc นะฮะต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Party pink, you know what I need. Don't think, let's not disagree. Up on the hill, we can do what we feel like. All night.